ครับวันนี้เราก็จะพามาดูนะครับ การเลือก ผ้าปูรองนะครับ การเล่นโยคะหรือว่าเสื่อโยคะนะครับ อันนี้เราไปซื้อมาจากโรบินสันนะครับ ราคาอยู่ที่259 บาทนะครับ ลดจาก 990 บาทนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ โดยเทคนิคการเลือกนะครับ แผ่นปูโยคะเนี่ยฮะมาตรฐานทั่วไปจะอยู่ที่1/8 นิ้วนะครับ แล้วเกิดเป็น เสื่อที่ดีขึ้นมาหน่อยก็จะอยู่ที่1ต่อ4นิ้วนะครับ หรือว่าถ้าเกิดสำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะก็จะเป็น1ต่อ16 นิ้วนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะบางนะครับ ก็จะพับเก็บได้ง่ายนะฮะ อันนี้เราก็ แกะได้เลยนะครับ ความจริงถุงนี้ฉีกทิ้งได้เลยครับ ไม่เป็นไรเราใช้ซองเอานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณ6มิลนะครับ ก็คือ1/8 นิ้วนะครับ ตัวนี้สำหรับผ้าปูโยคะปุ๊บ นี่ครับ แกะออกมาดูเลยนะฮะ อันนี้เป็นไซส์มาตรฐานนะครับ ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ เทคนิคการเลือกที่ดีนะครับ ก็คือพื้นสัมผัสเนี่ยจะสังเกตว่า มันจะต้องมีผิวขรุขระนะครับ แล้วก็ถ้าตัวดีๆนะฮะจะซึมซับเหงื่อได้ดีนะครับ สามารถเล่นได้ทั้งโยคะร้อนแล้วก็โยคะเย็นนะครับ ชึบชึบ ของใหม่ใหม่กิ๊กเลยครับ ลองดูนะครับเนี่ยครับพื้นสัมผัสจะดีนะครับทำให้เรารู้สึก ยืนนะครับอยู่นะครับ ไม่ลื่นไหลอะไรมากนะครับ ก็เป็นเทคนิคการเลือกนะครับ ก็อยู่ที่ว่า งบประมาณเรามีแค่ไหนนะครับ ก็เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ ก็วันนี้ก็จบแล้วนะครับกับการเลือกเสื่อ โยคะนะครับ ขอบคุณครับ